โอ้ยค่ะ ไม่ค่ะ แค่หนึ่งเหรอ
ได้ สิบเอ็ดโล คนเอาไหวแต่รถไม่รู้
บ่สั่งเลยแบบนี้ เธอ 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 ให้ฉันช่วยก่อนไหม ให้ฉันลงก่อนไหม
นี่เกียร์หนึ่งแล้วนะเนี่ย
เธอ ให้ฉันลงก่อนไหม ให้ฉันลงก่อนไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ให้ฉันลงก่อนไหม ให้ฉันลงไหม ฉันลงก่อน เข็นเข็นเข็น
โอ้ยเขาไม่ได้ <laughs> ติด
หันข้างสิคะ
อืม เอานี่ไปมา
จบหมดครับ
ครับผม
โอนได้ไหมคะ
โอนได้
อุ้ยอุ้ย
เอาอ้าม อุ้ยหมู่บ้านหายไปแล้ว
ตรงนี้เห็นไหม
เมื่อกี้ยังมีหมอกอยู่เลย
อืมสวยมาก
คือถ้าไม่ชินทางก็
ไอ้ไอ้ตรงนั้นป้าที่เธอขึ้นไม่ไหวแล้วเธอเอาตีน
มันลงเป็นเนินชันๆไม่ได้ หมู่บ้านนี้ เมื่อกี้ผมจะหลงอยู่ ผมเห็นชั้นม่วง
อ่า
หมดอีกแล้ว ท่าอะไรของเธอเนี่ย โยคะเหรอ
กินไอติมเป็นไงให้หยุดอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ไม่ทันมันละลายไปแล้ว
ดูหลักฐาน รู้เลยว่าขโมยเงินมากินไอติม
ตกอีกแล้ว ฝนตกตลอดทาง
ทำไมแดดมันกลับมาแล้วอ่ะ
รีบเลย
มันวิ่งมาแล้วอ่ะ
รีบเลย แดดมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
เมื่อกี้นึกว่ามันวิ่งไปนู่น
โอ้ ไม่ได้เปียกเพราะฝนนะเนี่ยเปียกเพราะเหงื่อ
สีเพราะเหงื่อ
ถอดชุดกันฝนรอบที่ห้า ของวัน
รอบที่ห้าสิบแปด
ของวันนี้